เฮ้ยอะไรเฮ้ยคุณอะไรครับ
หยุดนะ
จับตัวเลยจับตัวเลย
ฮะเกิดเหตุอะไรขึ้น คุณใครเนี่ย
นิวหนวดใช่ไหมเนี่ย
ครับผมนิวหนวดครับ
ช่วงนี้เจอกันบ่อยนะนิวหนวด
อ้าวเจอได้ยังไงครับเนี่ยคุณตำรวจ
วันที่ 14 กุมภาพันธ์มาที่ผ่านมาเนี่ยคุณไปทำอะไรมา
เฮ้ยเปล่าไม่ได้ทำเลยนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แน่ใจว่าไม่ได้ทำ
แน่ใจครับผม
แต่ว่ามีคนมาแจ้งข้อหาคุณนะว่าคุณไปล่วงละเมิดทางเพศ
หุย
เด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี
หุย
คุณมีสิทธิ์ที่จะพูดแต่ว่าคำพูดของคุณจะถูกไปใช้ในชั้นศาลนะครับ
เอายังไงพี่ปุ้มช่วยนิวด้วยช่วยนิวด้วยช่วยนิ
ไม่ได้ครับไป
เอาตัวไป
วด้วยพี่ปุ้ม
ไป ตามมา
ไม่ได้ทำ
พิรุธเยอะมากนี่คือคุณตำรวจชุดสืบนครบาลจากซีรีส์เปิดโหมดล่าแน่นอนคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับพวกเขากันค่ะคุณตำรวจคะจริงๆมีอีกหลายคดีเลยนะคะดิฉันให้ข้อมูลได้ค่ะเยอะ
อย่าท้าทายระบบบอกเลยนะฮะต้อนรับนักแสดงจากซีรีส์เปิดโหมดล่าครับผมสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
ค
บ
รับสวัสดีครับ
พี่เบน สันติราษฎร์พี่อั้ม ถิระและคุณเติร์ก ณัฐชนนท์นั่นเองนะฮะคือทุกคนจะได้ดูซีรีส์แบบเต็มๆเนี่ยวันจันทร์ที่3มีนาคมนี้
ใช่ค่ะแล้ว
เราฉกตัวมาเลยก่อนใครพี่ปุ้ม
ถกตัวมาก่อนแล้วเดี๋ยวก่อนนะ นิวแน่ใจได้ยังไงว่าคนกลางเนี่ยคือพี่เบน
ครับ อ้าว ไม่ใช่เหรอพี่
มาทรงนี้นี่คือสารวัตรแจ๊ะชัดๆเลยคุณคะสารวัตรคุณต้องเปิดหน้ากากให้เราดูสักนิดได้ไหมคะคุณพี่เบน
เฮ้ย
สันติราษฎร์ตัวจริงหรือเปล่า
เปิดเลยเปิดเลยทั้ง
ไหนดูซิ
ผมเองครับ
ว้าวอ่ะเปิดปุ๊บโทษนะฮะปิดกลับดีกว่า
เปิดเถอะครับ
แรงมากแรงมากเอาเรื่องราวนี้คุณผู้ชมคะสำหรับซีรีส์เปิดโหมดล่าเนี่ยเรียกว่าเป็นการจำลองแฟ้มคดีจริง
รอเล่นหยอกหยอก ครับ
ครับ
ของทาง IDMB หรือว่าสืบนครบาลนะคะอย่างที่บอกเนี่ยเราเห็นแล้วลุคพี่เบนมาเนี่ยรับบทเป็นสารวัตรแจ๊ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยในละครชื่อว่าสารวัตรเจมส์
ครับผม ใช่ครับ
ก็คือ remind ถึงสารวัตรแจ๊ะนั่นแหละ
ใช่ครับใช่
แล้วดูสิ character พี่เบน
ก็
ทั้งหมวกนะทั้งหน้ากากต่างๆแว่นเวิร์นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
พี่เบนแต่งตัวปุ๊บครั้งแรกมองตัวเองในกระจกรู้สึกยังไงมั่ง
ก็ รู้สึกคล้ายๆครับคล้ายๆตอนแรกเราก็ไม่รู้สึกเลยว่าเราจะคล้ายท่านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็พอไปถ่ายทำวันแรก
ค่ะ
ใส่ชุดใส่หมวกใส่แว่นใส่แมสอะไรเงี้ยมันก็ อ่ะก็คล้ายอยู่ประมาณนึงแต่อาจ
อ่ะคล้ายจริงนะ
จะหุ่นอาจจะไม่ได้เหมือนท่านเราอาจจะตัวสูงกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าพี่เบนจะต้อง keep character look นี้ตลอดการถ่ายทำเลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้
ก็ เล่นเป็นสารวัตรแจ๊ะนั่นแหละครับแต่ว่าเราก็จะดึง character เอกลักษณ์ สิ่งที่เป็นจุดเด่นของท่านมาเล่นไม่ว่าจะเป็นการพูดการเดินอะไรเงี้ยเราก็พยายาม ทำให้ได้คล้ายที่สุดอาจจะไม่ได้เหมือน 100% หรอกแต่ว่าเราก็จะทำให้คล้ายมากที่สุดอย่างเงี้ย
ครับ คือย้ำตรงนี้ว่าเป็นจุดเด่นหรือเป็น character บางส่วนเท่านั้น
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อย่างที่แบบว่าทุกคนดูมองง่ายๆเลยมีหมวกมีแว่นมีวิธีการพูดบางอย่างที่อาจจะคล้ายกันแต่ไม่ซะทั้งหมดนะคุณผู้ชมเพราะสุดท้ายแล้วเขาคือสารวัตร
ครับผมใช่ ครับผม ใช่ใช่ เจมส์ครับ
ถูกต้องนะฮะความรู้สึกที่ได้มารับบทนี้ครั้งแรกที่เขายื่นมาเป็นยังไงพี่เบน
ครับ ก็เป็น สิ่งที่แปลกใหม่อยู่ครับ
ครับ
เราเคยดูท่านจับกุมคดีต่างๆดูทีมสืบนครบาลทำงานมาหลายคดีเราก็ รู้ว่าเราต้องมาเล่นเราก็ไม่รู้สึกว่าเราก็ เล่นตำรวจมาหลายเรื่องละ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งอีก character หนึ่งที่เราได้มาเล่น
อืม อืม
เราก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ
เพราะว่าอย่างที่พี่เบนบอกนี่ไม่ใช่เรื่องแรกที่รับบทตำรวจแต่เป็นตำรวจที่เป็นสารวัตรแจ๊เนี่ยจริงๆเลยก็คือในโลกออนไลน์ก็พูดถึงมากเลยนะ
ครับผม ใช่ครับ
แล้ววันก่อนเพิ่งมี teaser ขึ้นบิลบอร์ดกลางกรุงเลยแล้วก็หลายคนเห็นเนี่ยบางคนเนี่ยยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
ครับ นี่ไง
ว้
เป็นพี่เบนทีนี้ได้มารับบทนี้สำหรับตัวพี่เบนเองอ่ะ
ครับ ครับครับ
พี่รู้สึกยังไงกดดันบ้างไหมคะ
ตอนแรกกดดันนะครับ ตอนหลังก็กดดันยิ่งกว่าครับ เพราะ
<laughs> ทำไมล่ะ
FC ของท่านเยอะมากครับ
เยอะเยอะ
ครับ
หลายคนก็แบบจะดูว่าแบบเราจะเหมือนไหมอะไรอย่างเงี้ยต้องก็อย่างที่บอกว่าเราก็จะทำให้ได้คล้ายมากที่สุด
อืม ค่ะ
เราไม่สามารถเป็นท่านได้แบบ 100% ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดึงจุดเด่น character ที่สำคัญที่หลายๆคนชื่นชอบท่านแล้วก็เราก็ดึงมาใช้ให้ได้มากที่สุดอย่างเงี้ยครับ
อืม
สุดยอดไปที่คุณเติร์กกันบ้าง
ครับผม
รับบทเป็น
ครับเป็นสารวัตรซีครับผม ฮะ
เป็นคู่หูกัน
ใช่ครับผมก็
ครับ
ในหน่วยเนี่ยก็จะมีสารวัตรสองคนครับผมก็เหมือนแบบเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นคอยให้คำแนะนำคำปรึกษาสารวัตร
ค่ะ
ครับ
เจมส์อีกทีหนึ่งครับผมใช่
โอเคในเรื่องคือต้องแบบจริงจังสุดๆเลยเนาะ
ครับผมก็ character เนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าคนสุขุมครับผม
อืม
ครับ
ทำอะไรจริงจังหนักแน่นอย่างเงี้ยครับผมใช่ใช่
เป็นแนวแบบ
แต่ตัวจริงเขาดูอารมณ์ดีเนาะ เป็นหนุ่มพลังบวกอ่ะ
ยิ้มยิ้มเอิกอักเอิกอัก
มันปรับ character ยังไงอ่ะ
เนาะทำยังไงยากไหมในการทำการบ้านที่แบบรับบทบาทนี้น้องเติร์ก
ก็จริงๆคือผมเคยเล่นเป็นตำรวจมาหลายเรื่องแล้วครับผมแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นตำรวจก็รู้สึกว่าคือก็ต้องทำการบ้านนิดนึงครับผมเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็คือชอบดูติดตามท่านตลอดอยู่แล้วครับผมใช่
ค่ะ อืม อืม ค่ะ จริงๆเรื่องนี้ที่มานั่ง3คนทั้ง3 แต่เคยรับบทตำรวจหมดเลยนะรวมถึงนะทางนั้นนูนด้วย
ครับ นี่
น้องอั้มถิระถ้าไม่เป็นตำรวจก็เป็นโจร
ครับผม ครับผม
สลับกันอยู่นะ
นะ สลับกันอยู่อย่างเงี้ยแต่ทีนี้
ใช่ครับ
คุณเป็นตำรวจด้วยเหรอ
ว่าในเรื่องนี้
ใช่นานแล้วพี่แล้วเขาก็ไม่ให้เล่นอีกเลย
เพราะว่าดูทรงแล้วเป็นโจรดีกว่าแต่ครั้งนี้ comeback แล้ว
ครับโจน่าจะ
comeback แล้ว
comeback
comeback มาเป็นคนดีแล้วครับ
เป็นคนดีนะ
รับบทเป็นผู้กองปอน
ผู้กองปอนครับผม
ผู้กอง
ค่ะ
ครับ
เป็นยังไงคะ character นี้
ก็ตอนแรกเขาวางไว้ก็น่าจะเป็นคนยิ้มแย้มสนุกสนุกอารมณ์ดี ซะส่วนใหญ่แต่พอเล่นไปเล่นมาก็ เนาะก็ดูเหมือนโจรอีกแล้ว
ชอบตรงนี้
ไม่เดี๋ยวผมขอเสริมหน่อยว่า
ชอบตรงนี้ ยังไงฮะ
อย่างอ้ำเนี่ยเขามี character ที่ดุดัน
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาเล่นเป็นผู้ตัวร้ายมาเยอะแต่เวลาสอบสวนสืบสวนน่ะเขามีความแบบ
ฮะ
ข่มตัวร้ายได้
ขึงขัง
เนาะ
เขา
ด้วยพลังเสียงด้วยการแสดง
มีพลัง ใช่เขาก็บอกว่าแบบรู้ใช่ไหมทำอะไรมาอะไรเงี้ย มันมีความแบบข่มคนร้ายได้อยู่
เสียงต่ำๆกดเสียงต่ำๆ
ครับ
ใช่
แล้วเห็นว่าผู้กองปอนี่คือต้องเรียกว่าเหมือนปลอมตัวหลายบทบาทเลยเหรอคะ
ครับ
ก็มีความสวยตรงนี้เหมือนกัน
ใช้คำว่าอาจจะเป็นลาง
ความอะไรนะสวยล่ะหรืออะไร
ปลอมตัวเป็นอะไรบ้างพี่ มีซูโม่ไหม
มีเป็น ซูโม่มีครับมีเป็น คนกวาดขยะ
กวาดขยะ
อืม
เก็บขยะขายลูกชิ้นขายไอติมขายลอต้เตอรี่
ขายลูกชิ้น โอ ฮะ
อืม
เรา
คุณทำหมดเลยนะเนี่ย
ทำหมดเลยครับ
แล้วไม่แบ่งเพื่อนปลอมตัวบ้างเหรอเนี่ย
จริงๆก็บอกแล้วช่วยกันได้แต่ไม่มีใคร
ปะโถแล้วเป็นยังไงความสนุกของบทบาทนี้ที่ได้ปลอมตัวไปเรื่อยๆฮะพี่อ้ำ
สนุก
ทำไม เขาไม่สนุกเหรอ
สนุกสนุกสนุกครับสนุกครับ
เออเออ
เหมือนได้เปลี่ยน character ไป
ก็ได้เปลี่ยน
เปลี่ยน
เรื่อยๆ
character ทุก
character
ใช่
คิวที่เรามาถ่ายทำก็แบบเป็น
อืม
character ใหม่ๆ
อืม
เราก็ท้าทาย ก็ทำใจเหมือนชุดมวยปล้ำเนี่ยครับ เพราะจริงๆพอเราเดินเข้าในกองถ่ายคนมันก็เยอะนะเราก็ถอด
ครับ
ทาน้ำมันใส่ไอ้แบบ
ตัวมันๆนะ
ไอ้ตัว
จัดเต็มจัดเต็มครับ
จัดเต็มใส่เสื้อหนังเสื้ออะไรใช่ครับ
จะได้สมบทบาทนะฮะ ผู้ต้องหาจะได้แบบตายใจอะไรอย่างนี้
เออ
แต่นึกว่าบทนี้ท้าทายพี่อ้ำเพราะอะไรเพราะว่าปกติเราจะเห็นเขาแบบขึงขังตลอดในละครทำทรงแต่เรื่องนี้ต้อง
ทำทรง
comedy ไงอ่ะ
ใช่ครับ
มันยังไงมันจังหวะมันต้องยังไงอ่ะพี่อ้ำ
ก็ไม่รู้ก็ดีใจว่าจริงๆเล่นอะไรไปเขาก็หัวเราะกันจริงๆหน้าเราก็ขรึมๆอย่างเงี้ยแต่เขาหัวเราะก็โอเค
เขาเป็นแบบตลกหน้าตาย
ตลกหน้าตายใช่ไหม
ต้องไปดูในซีรีส์เขาแบบตลกแบบหน้าเขานิ่งๆแต่เขาก็ตลก
อืม อืม
สามารถทำแบบนั้นได้
โอ้โห
นี
เหมือน
อ่ะ
่
ในตาเขาจะมีความยิ้มยิ้มนิดนึงอะ
ครับ นี่นะ
ไม่ตา
เดี๋ยวมีเรื่องเมาอีกเยอะเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้ามาเมากันต่อครับ
ค่ะ
พี่เบนอย่าเมาพี่เบนอย่าเมารายการมาแล
แม่
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยคุณดูเดี๋ยวคุณ
้ว
กำลังมันเลยเมื่อกี้
ถูกจับนะคุณกล่าวหาใส่ความผม
เที่ยงบันเทิงสดกลับมาพี่เบนเมาฉ่ำมากไม่หยุดเลยอ่ะพี่อ้ำพี่เบนเขาเมาใครกล้าพูดไหม
เออเออ
พี่เวอร์ครับ
อ๋อพี่เวอร์ จับมือถูกต้อง
เออ
เพราะจะให้ทุกคนพูดถึงพี่โอลิเวอร์บีเวอร์ผู้กำกับและนักแสดงละครเรื่องนี้นะฮะสำหรับซี
ค่ะ
ครับ
รีส์เป็นยังไงกันบ้างสำหรับพี่เบน
เขา ทำงานกับพี่เวอร์สบายอยู่แล้วครับเราเคยทำงานมาด้วยกันเรื่องขวางทางปืนอย่างเรื่องนี้เขาก็จะเป็นผู้การแจ็ค
อืม อืม
ก็อิงมาจากท่านผู้การจ๋อ
ผู้การจ๋อค่ะ
ใช่ครับใช่เราก็ ทำงานกับพี่เวอร์ก็อย่างที่ทุกคนรู้แหละครับ สบายสบาย สไตล์แบบแมนๆแบบผู้ชายผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
สนุกเนาะ
ครับผม
นะเติร์กล่ะกับพี่เวอร์เป็นไง
เป็นยังไงคะ
ครับก็คือรู้สึกว่าเวลาทำงานกับพี่เวอร์เนี่ยเรารู้สึกคลายเครียดอะครับผมไม่กดดันใช่ครับผมแม้ว่าแบบคือ
ไม่เครียดไม่เกรงเออ
breakdown เนี่ยจะแน่นแค่ไหนเนี่ยแต่ว่าแกจะมีวิธีการแบบว่ากำกับทำให้เราแบบรู้สึกว่าแบบ
อืม
relax เสมอครับผมใช่แล้วคือผมก็เล่นกับแกมาเสาห้าแล้วก็ล่าท้าชนมาหลายเรื่องแล้วครับผมก็
อืม ค่ะ หลายเรื่องแล้วเนาะ
รู้สึกว่าสนุกครับเวลาอยู่ในกองอย่างเงี้ย
เออพี่
ใช่
แต่คุณอ้ำเขาเป็นลูกรัก
อ้ำล่ะ พี่อ้ำรู้สึกเหมือนกันไหมอ่ะ
รักจริงไหม
รักจริงสิเอาเป็นยังไง
รักจริง
ครับ
กับพี่เวอร์
เพราะว่าโดนด่าเยอะสุด
ก็
ครับ
เหมือนจ้าง มาด่าเราเนอะ
แรงอ่ะ
แหม
ก็เป็นเรื่องที่5กับพี่เวอร์ก็
เขากำกับ
ห้าเหรอ
ใช่ครับ
ห้า
อืม
ทนได้เก่งมากเอาไม่ใช่แบบดีมากเพราะว่าอะไรเขาไว้ใจไงถึงให้บทบาทนี้เออ
มาจริงๆครับ ใช่ก็สนุกสนุกตลอดครับกับพี่เวอร์
ครับ
สนุกครับทำงานกับพี่เวอร์สนุกอยู่แล้วครับ
แล้ว ค่ะทีนี้ว่าสำหรับซีรีส์เปิดโหมดล่าเนี่ยจะเป็นการแบบเรียกว่าคุณผู้ชมดูแล้วจบในตอน
ใช่ครับ
ครับ
ไม่ต้องไปรอดูให้ยืดยาวนะรับชมได้แล้วก็แบบโหรู้เลยว่าเรื่องมันเป็นยังไงปิดจบวันต่อวันไปเลยนะเพราะฉะนั้นใกล้มากแล้วพี่เบน
ครับ
สารวัตรเจมส์ฝากให้แฟนๆติดตามกันหน่อยค่ะ
ครับผม ฝากด้วยนะครับเรื่องซีรีส์นะครับเปิดโหมดล่านะครับก็จะเป็นซีรีส์ที่จบในตอนนะครับ1ตอน1คดีรับรองว่าแต่ละตอนก็จะมีสาระแล้วก็มีเนื้อหาที่ทำให้ทุกๆคนดูแล้วก็คิดตามไปได้ด้วยนะครับบวกกับ เราใส่ความบันเทิงเข้าไป เพื่อให้ละครเรื่องนี้มีความสนุกมากขึ้นนะครับแล้วก็อยากจะฝากทุกๆคนนะครับ on air วันแรกวันที่3มีนาคมนี้นะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนฝากด้วยนะครับ
ย้ำอีกครั้งว่าอย่าท้าทายระบบนะครับผมพี่อ้ำฝากหน่อยไหมครับ
ครับก็ฝากดูกันเยอะๆนะครับเรื่องนี้พวกเราก็ทำกันเต็มที่ก็ฝากดูด้วยครับ
ค่ะสารวัตรซีซะหน่อยค่ะ
ครับผมก็ยังไงฝากละครเรื่องเปิดโหมดล่านะครับผมก็ คือจะมีทั้งความบันเทิงแล้วก็มีข้อคิดแล้วก็เตือนเรื่องแบบอาจจะมีสมัยนี้คือมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมี ข้อคิดใช่
หลายอย่างเลย
ดูเป็นอุทาหรณ์ได้ด้วย
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ครับผมที่สำคัญวันนี้นะฮะคุณวีกิจฮะคุณเบนอย่าลืมนะไฟน้ำค้างตอนจบสนุกแน่นอน
ครับครับผม ใช่ครับก็ฝากด้วยแล้วกันครับ
ครับ
ไฟน้ำค้างนะครับ <laughs> แล้วก็คืนนี้นะครับเสนอไปตอนจบแล้วนะครับมาลุ้นกันว่าเรื่องราวต่างๆจะลงเอยยังไงฝากด้วยนะครับ
ค่ะติดตามกันได้นะคุณผู้ชมคะวันนี้ต้องขอบคุณทั้ง3ท่านอย่างมากเลยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมดเวลาที่บันเทิงสดแล้วนะแล้วเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ